สวัสดีค่ะพี่สกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะมัมมี่เองนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาแมปกินเกาหลี ไปเลย
เย้ อ้าวเวโก
Let's go
ทุกคนนะคะ
เนซึโกะสาวญี่ปุ่นจะไปกินอาหารเกาหลีกันนั่นไง
ใช่แล้วหนูยังไม่เคยกินอาหารเกาหลีเลยสักครั้ง
อีทสิบคืออะไร อือหือ เข้ามาในร้านก็มี
อื ม
กาชาปองด้วยกดหน่อย
น่ากิน ไม่ใช่กากาชปองค่ะ อันนี้มันคือที่กดที่กดอันนี้ ถุงระมามาม่า
อืม
นี่ค่ะทุกคน
มาเลือกมาม่าเกาหลีกันก่อน เราเลือกอะไรมาเนี่ย
นี่
อ๋อ จะจะมายองแน่เลย
<coughs> ใช่ค่ะ พี่ดาก็อยากกินอยู่ <laughs> เป็นคนไทยอยากกิน
หยิบถ้วยขึ้นมาก่อน
แล้วก็มาใส่ตรงนี้
หยิบถ้วยเสร็จเอามาวาง กดน้ำร้อนใส่ มาม่าอยู่ไหน
มาม่าอยู่ที่ตัว
ใส่ฉีกมาม่าเลย
อ๋อ
น่ะ ใส่เข้าไปในหม้อ
อ๋อ
อ้าว หม้อ ได้แล้ว
เอ้ย
ใส่แล้วก็
What the What the
หาที่นั่ง
วิโซโควิโซโค
มิสเตอร์เข้ามาจากไหนเนี่ย โอ้โหย
เหมือนจัดจัด
วุ่นเวอร์กันจริงๆ
โหอันนี้ร่างร่างหุ่นนี้คือหุ่นดีมากอ่ะ
อ๋อมาเทน้ำออก เอาจะกินจะจะมายองแบบแห้งไง
ทุกคน คุณมิโซโคนี่หุ่นดีมากเลยอ่ะ
อือหือ
หุ่นอย่างดี
เสร็จแล้วไงต่อ ไหนในเครื่องปรุง
ไปนั่งค่ะ ไปนั่ง แล้วก็ใส่เครื่องปรุง
อืม ใส่เครื่องปรุงเข้าไป
ปึ้ง
ปึ้ง คน นี่กลายเป็นจะจะมายองแล้วแต่ไม่มีไข่ บีบท็อปปิ้งเสริมมาได้ไหม ตะเกียบหยิบยากอยู่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก่อน ไม่ใช่ กิมจิ กับหัวไชเท้าดอง
นี่ หัวไชเท้าดองพี่สกายกินเป็นแล้วค่ะ
อืม
อันนี้อะไรเครื่องเครื่องที่จะกินกับ
หยิบ
เอาไหน จี
กิมจิก็ได้ กิมจิกินกับจะจะมายอง อ้อไม่ใช่จะต้องหัวไชเท้าดองถึงกินกับจะจะมายองอร่อย อ่า บาย ต่อ
ภาษาเกาหลีพี่สกายสามารถพูดได้แต่ ญี่ปุ่น
อืม
อย่างเดียว พี่สกายพูดจริงนะเนี่ย
อืม โอ้โห
เฮ้ยใครวง
ทุกคน คนทำแมปต้องเป็นคนเกาหลีชัวร์ๆ เพราะไม่มีภาษาอะไรอื่นเลย อืม กินแล้ว อุ้ย จะจะมายองอร่อยจริงๆเลยนะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ไปเอาน้ำมากินหน่อย เอาโคลา
อืมคอแห้งเยอะอ่ะ ไปเอาน้ำโค้กดีกว่า
นี่ได้รับสปอนเซอร์จากโค้กหรือเปล่า ถ้าโค้กเห็นคลิปนี้กรุณาเข้าเราด้วยนะคะ
<laughs> ยำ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 อร่อย
โอ้ยอร่อยมาก อืมอร่อยจริงๆอืม กิมจิมันดีมากรสชาติเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง กิมจิจะจะมายองแล้วมันดี นะ อาจารย์มายองหมดแล้ว มันยัง กิมจิมีอยู่สองชิ้นนะมันเยอะจังเลย งั้นแบบมีอะไรอีกบ้าง อืม อืม เขานับจำนวนการอีทของเราด้วยนะ
อีสสามสิบหก อีสสามสิบเจ็ดอันนี้เลขที่ตัวเองเลยชัดๆอีสามสิบแปดเพื่อน
อืม
อีสามสิบเก้า อีสี่สิบ
อือหือ
เมื่อไหร่มันจะหมดจุกแล้วเนี่ย ติดคอติดคอ
<laughs>
กินไวไปหน่อย
ไอ้คอก็ต้องกินน้ำ
กินน้ำไปแล้วเนี่ย
อือหือ
ค่อยยังเชื่อหน่อย นี่ไงเจ้าของ
โอ้โห นี่เหรอคุณของ ท็อปอะไรเนี่ย เขาเป็นท็อปนะ เขากินเป็นนักกินจุ
เจ้าของน่าจะเป็นคนนี้
อืม มาดูเหมือนกัน ภาษาเกาหลีทั้งนั้นเลย ไปเดินรอบเมืองหน่อย มีร้านไหนกินได้อีกอ่ะ
มีรถ
อืม
เฮ้ยหนูหนูหนู
หนูมารอขึ้นรถท่ารถ นี่มีร้านนี้ด้วย เข้าไปหน่อย มีอะไรขาย หืม อ๋อ คล้ายๆกับโอเด้งอ่ะ แต่มันไม่ใช่โอเด้ง มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาดิ เอาสิ อร่อยนะ หยิบมาหนึ่งแก้วเลย
สิบ สี่สิบห้าสี่
โอเค ไม่ได้เหรอ มันต้องเสียตังค์หรือเปล่า โอ้ไม่ได้อ่ะ ต๊อกบกกิ
อันนี้โต๊ะปะเกีย
อืม
ร้านนี้เป็นร้านเกม
อืม อืม
หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว
อืม
มันกินได้อยู่นะ เนี่ยสองล้านกินได้อยู่สองล้านมันน่าเสียดาย
อืม
ทุกคน ทุกคนคะตอนนี้พี่สกายรู้สึกว่าอยากกินมาม่าเผ็ดๆอ่ะ
อ่ะ ไปเลยมาม่าเผ็ดๆอีกอันหนึ่ง
อยากกินมาม่าเผ็ดๆ อันไหนเผ็ดที่สุดหรอมามีรู้ไหม
เผ็ดที่สุดน่าจะเป็นอันอันนี้เป็นน้ำอันนี้นะมั้งนี่แหละอันนี้แหละลองดูสิ
ชิบเป็นสีแดง
เพื่อนๆรู้ไหมอ่ะมามีไม่ค่อยชอบกินมาม่าเกาหลีเท่าไหร่เพราะว่ามันนิ่มเกินชอบกินมาม่าไทยมากกว่า
เพราะว่าอะไรเหรอคะ
มันแข็งดี <laughs> เส้นมันกินแข็ง
ทำไมชอบกินเส้นแข็ง
เอามีความรู้สึกมันกินไม่แยะดีอ่ะ
ช่วงนี้พี่สกายยังไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นี่แหละเวลาเคี้ยวของอืมกัดไม่ออกนะทุกคน
อืม อืม
เวลาพี่สกายกินอะไรที่มันเป็นเส้นๆใช่ไหมพี่สกายมักจะกัดไม่ออกทุกที
<laughs> เพราะว่าฟันข้างหน้าพี่สกายยังไม่เกิดใหม่
Yes.
Yes yes ยังไงต่อ
เฮ้ยอันนี้น่าจะเผ็ดที่สุดแล้วแหละ
น่าจะเผ็ดอยู่นะเป็นน้ำด้วย
อืมเทน้ำออกดีกว่า
อือฮะ
ฉันว่าฉันไม่ค่อยชอบกินน้ำนะเนี่ย
อืม
วันนี้ไม่ค่อยมีใครมาด้วยเลยว่าแต่
ว่าแต่
ทำไมตอนนี้ร้านมันดูน้อยมากเลยอ่ะคนอ่ะทำไมคนมันดูน้อยจัง
เขาอาจจะไปกินตรงอื่นกันก็ได้มันมีกี่ร้านนะมันไม่มีปิ้งย่างเหรอ
ว้าว อืมแต่พี่กายมีแบบหนึ่งที่มันเป็นแบบกินอาหารแล้วมีเสียงกินอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็น่าจะมีไหมอ่ะลองดูสิลองเปิดเสียงฟังดูสิโอ้ยแดงเลยอ่ะอ่ะเปิดเสียงสิ
ไม่มี มีมันมีเสียงเพลงค่ะ
ยัง
ไม่มีเสียงเพลง
ยังไม่ได้ยินเลย
อันดาแอบปิดเสียงไว้
อันมีมีมีกินได้โอเคกินเลย
พี่สกายแอบปิดเสียงเพลงไว้
อืม อืมโอ้โหกินแบบรัวรัว
อืมอร่อยอร่อย
มันจะอร่อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนพี่สกายกินรัวมากเลยอ่ะ
รัวเกิน
อือหือเผ็ดอยู่นะ
เผ็ดอยู่เหรอ
เผ็ดนิดเดียวเผ็ดนิดเดียว
อืมเพนี่เดียวนะเพนี่เดียว
อันนี้ ซาซาอร่อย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 
อร่อยเกิน
ทุกคน พี่สกายอร่อยจนเลอเลย อ่าสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ
อย่าลืมคอมเมนต์พวกเรากันด้วยนะ ถ้าอยากให้พวกเรามากินมาม่าเกาหลีให้ดูอีกไอ้กันดีๆขอขอหน้าปกหน่อยไอ้เราเจอกันใหม่จ้า
ปุ้ ย ปุ้ย